น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยหวานหวานๆปั่นใหม่ๆคั้นสดๆมาและเด้อ น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยหวานหวานๆคั้นใหม่ๆปั่นสดๆมาและเด้อมาและเด้อน้ำอ้อยหวานหวาน น้ำอ้อยหวาน คั้นใหม่ๆหวานเย็นชื่นใจ น้ำอ้อยน้ำอ้อย น้ำอ้อย แก้วละเศร้าบาทเด้อขวดละสิบบาทครับละสิบบาทครับละสิบ
น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยปั้นใหม่ๆคั้นสดหวานหอมชื่นใจมาแล้วเด้อ
น้ำอ้อยหวานหวานๆมาและจ้า ปั้นไม่ไม่คันสดสดๆมาและจ้า น้ำอ้อยหวานหวานๆมาและจ้า ปั้นไม่ไม่คันสดสดๆมาและจ้า
น้ำอ้อย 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 น้ำอ้อย
มีมีบักฮุงบ่ บักฮุงยังบ่ มะละกอ บักฮุง ไปเอารถเข้าที่ก่อน ได้บ่เนี่ย ไปลุย ทักทายสบายดีสวัสดีครับ เมื่อนี้ อยู่ในช่องของพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬที่เราเด้อ เมื่อนี้ก็ เราอยู่มองเก้านี่แหละหน้าธกสหน้า เดี๋ยวนี้เขาก็ มาลองอีกมองเก้าอีกหน้าธกสหน้าโรงเรียนศรีวิไลวิทยาก็เลย ลองเบิ่งอีกมือหนึ่ง แล้วเขาก็ที่มาอยู่นี่ตอนเช้าแล้วตอนบ่ายเขาก็จะไปเลาะตลาดนัดที่เราที่ไปใจก็ค่อยว่ากันไป <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศหน้าธกสหน้าโรงเรียนศรีวิไลวิทยาเขาก็มาจอดนี่แหละ บางมื้อก็จอดนี่โดนเจ็บ บางมื้อก็จอดแป๊บนึงแต่เขามาปักหลักตั้งหลักอยู่นี่แหละ กับนี่ข้างๆก็มีร้านกล้วยทอดแล้วก็มี ร้านผลไม้ อยู่ฝั่งพี่ฝั่งพุ่นก็มีพวกขายลอตเตอรี่ขาย ขนมคือกัน ฝั่งหน้าธกส แต่ว่าเอาอยู่ฝั่งนี้ก็ม่วนอยู่เพราะว่า อยู่ใกล้กันสองคน พ่อค้ากล้วยทอดขนมครกเขาเจ้าก็โอ้ อารมณ์ดีมื้อนี้ใส่เพิ่นร้องให้จักเพลงอยู่ ไอ้เชื่อเพิ่นลำบ่
ขายนมกันบ่ เราขายของ
เอาเลยเด้อเอาเลยขายไปนำ
ไหนครับ
กล้วยทอด สามสิบบาท
มีครับ
ทอดกล้วยทอดรวมกันสามสิบบาท
ลามาบัดนี้ ยามมีฝนสั่งฟ้า เอิ้นลาหมู่เด้อฝูงป่า เขาอยู่นาคาจีเขียวกองใบ ยามลม ซอ ลาน้ำเต็มหน้าป่ามัน
บ้านบัดนี้เฮาก็ได้ถึงเวลาที่ได้ ย้ายบอนแล้วเฮาสิลงไปตลาดนัดกันจักหน่อย ไปพ้อกันอยู่ตลาดนัดเด้อบัดนี้เฮาก็สิลงไปตลาดนัดพุ่นละก็บ่ไกล เท่าใดจากนี้ไปหาตลาดนัดก็ได้ อยู่ใกล้ๆละตลาดนัดคลองถมหน้าดีๆหม้องนี้ก็ขายก็พอได้การอยู่ พอได้ จักหน่อยตื่มกัน สมซามันค่ำ เพราะว่าจังใดเฮาก็ได้มาเลยเด้ สู้ๆเอ้ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ ตลาดนัด ก็รอเข้าอยู่เขาเจ้าร้านข้างๆเขาเจ้าบ่ทันมา ร้านนี่ร้านตัวนี้บ่ทันมาเฮาก็ท่าอยู่นี่แหละ เพื่อว่าจะสิมา <laughs> เอ้า เออ เพื่อว่าสิมาเฮาอยู่ตลาดนัดคลองถม ข้างดีๆหน้าดีๆนี่แหละ โอ้ยดีๆ ไปดีๆ แตงโมแตงโมแตงโมเนี่ย แตงโมหวานๆว่ะ แตงโมหวานแตงโมแตงไทย
มาได้เลย
เออโอ้คือหอมมาฮอดพี่ว่ะ
หอมหมด
ว้าหอมเนาะแตงไทย
บักแตงไทยมาผุดเด้อจาก
พ่อใหญ่นิดมาเอง เดี๋ยวจะปาดให้พ่อใหญ่นิดดูซะหน่อยสักลูกก่อน
โอ้เป็นไงเป็นไง
นี่นี่
บ่หวาน เพิ่นรับ
สุกบ่สุกนะครับมาหมู่บ้านนี่เด้อมาหมู่บ้านนี่
เอ อเพิ่นรับ รับประกันเลยว่าบ่บ่บ่แซ่บบ่หวานบ่แดง
บ่แซ่บบ่หวานบ่แดงบ่เอา
เออบ่เอาเงิน
ฟังเสียง
ฟังโอ้คือกรอบแซ่บว่ะกรอบเลยเนาะ
สิบบาทครับสิบบาท
นั่น เออสิบบาทเด้อ
ลูกละสิบบาทครับ
อยู่ตลาดนัดคลองถม นั่น
สิบบาทสวยๆครับ
เอ อซื้อหลายซื้อหลายมีหลายซื้อหลายแถมหลาย ทั้งแถมทั้งแจก อ่ามามามา ตลาดคลองถมเด้อ ทุกวันอังคารเพิ่นเพิ่นไปมาจอบนี่ล่ะ ซื้อหลายแถมหลายทั้งแจกทั้งแถมทั้งให้ฟรี นี่ร้าน ร้านปลาปลาแห้งปลาสดมันบ่ประตู
ปลาแห้งปลาสด
โอ้สดใหม่ๆเด้อเนี่ยไหม
ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
เออใหม่ๆสดๆมามาตลาดคลองถมเออ
ห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทปลาแห้งก็ห้าสิบบาท
นั่น
ผักสิบบาทดอกขนุนสิบบาท
นั่น โอ้ของบ้านเฮาครับ
กระเบียนก็สิบบาท
นะ
สิบห้าบาท
เฮ็ดเองเลยวะนี่
ครับ
โน่ ฝีมือจ้ะวะ
คนญี่ปุ่นเนอ
ฝีมือฝี
กระเบียน
โอ้กระเบียนบ่กระด้งกระเบียนนะบ่
กระด้งกระเดียกระเบียน
โอ้ฝีมือฝีมือ หัตถกรรมพื้นบ้านเฮาเนาะ
ครับหัตถกรรมพื้นบ้านเรา
เออฝีมือเห็นมาขายแบบถูกๆโอ้
ถูก อันนี้ก็ยี่สามสิบห้าบาทเนี่ย
เออ
สามสิบห้าบาท อันนี้ก็ยี่สิบห้าบาท
เออ
อันนี้สี่สิบบาท
มาเด้อทุกวันอังคารตลาดนัด
ตัวอย่าง ทุกวันอังคาร
คลองถม ห้างดีๆคนที่อยู่นี่ละ เราเลาะหนทางถนนใหญ่นี่ละ เพิ่นมาประจำ
มาประจำ
อ่า มามาแวะมาถามไทยกันได้
นี่ว่าเลย ครับ
บ่ซื้อบ่หามาถามไทยกันก็ได้เด้
มาถามก็ได้
อ เออ มาเล่นมาคุยน้ำกัน ตลาดนัดวันอังคาร คลองถม ห้างดีๆ โอ้มันนี่ก็คือข้างอยู่คนก็ได้ แต่วันนี้น้ำอ้อยเราถึงเป็นแบบนี้เนาะมื้อนี้เนาะ บ่หมานบ่หมานมื้อนี้ ก็คือเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่หมานอยู่ เฮ้ยยังบ่ฮอดยามบ่ยังบ่ค่ำบ่ ตอนนี้เราก็อยู่ ตลาดนัดคลองถม วันอังคาร ห้างดีๆ อู้ละโอเล่ยังพุ่นละ แต่ว่าอีกจังมือหนึ่งเดี๋ยวมีคนมาเปลี่ยนเดี๋ยวเขาดีเข้าไปข้างใน ตอนนี้บ่มีผู้ใดเปลี่ยนก็เลยอยู่ข้างนอกกัน ไทยข้างนอกกันไปละทางพุ่นกันอำเภอ ห่างจากอำเภอบ่ไกล ร้านปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเฮาก็อยู่ติดกับร้านพ่อสมานนี่แหละ
น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยหวานหวานๆปั่นใหม่ๆคั้นสดๆมาเลยเด้อ
น้ำอ้อยหวานๆมาและจ้า ปั่นใหม่ๆคั้นสดๆมาและจ้า
น้ำอ้อยน้ำอ้อยคั้นไม่ไม่สดเด้อ อ้อยเด้อครับอ้อยอ้อยเด้อครับอ้อยเด้ออ้อยไม่ไม่สดเด้อครับ
น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยปั่นใหม่ๆคั้นสดหวานหอมชื่นใจมาแล้วเด้อ
แก้วสาวบาทสาวบาทครับยี่สิบขายได้ครับแก้วใหญ่ๆแก้วละสาวนะครับ เป็นขวดก็มีนะครับเป็นขวดขวดละสิบบาทสิบบาท
น้ำอ้อย
หวานๆมาและจ้า ปั่นใหม่ๆคั้นสดๆมาและจ้า
น้ำอ้อย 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 น้ำอ้อยหวานหวานๆคั้นใหม่ๆปั่นสดๆมาเลยเด้อ มาเลยเด้อน้ำอ้อยหวานเย็นชื่นใจชื่นใจ
เอาละเอากะ ขายได้หลายเติบอยู่มันมาเดียวตอนค่ำ อ่ะ ค่ำแล้วก็ จักหน้อยก็สิเมื่อ ก็พอได้อยู่มื้อนี้ก็ได้ ตลาดนัดคลองถมดีๆอำเภอศรีวิไล
สิบบาทครับ เออสิบบาท ครับ เอาละ ได้หอดค่ำแล้วหอดน้ำเมื่อแล้วเก็บของขึ้นรถแล้ว เก็บของขึ้นรถแล้วลืมอย่างบ่ส่วนหลายนี่ลืมมันละ เรียบร้อยแล้วมันจะหาทางออกกัน หาทางออก ครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทกันเด้อคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬเด้อ ขอบคุณครับไปกลับบ้านกันบัด